สวัสดีครับผม Toy Kitsada ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวนาคูหากันนะครับ ซึ่งคงไม่ได้ไปเที่ยวอะไรจริงจังนะครับ เป็นการถ่าย vlog ไปดื่ม afternoon tea กันนะครับ ที่ยูนาคาเฟ่นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ploychompu นะครับ อยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับผม ซึ่ง ตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกอีกแล้วนะครับ วันไหนที่ผมเดินทางฝนมักจะตกนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปถ่าย insert ร้าน ploychompu ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วเราก็จะขึ้นไปอยู่นาคาเฟ่ที่นาคูหากันนะครับผม ไปกันเลยครับ แต่เราไปดูร้าน ploychompu ก่อนนะไปกัน ที่ร้านตกแต่งสวยมากเลยนะครับทุกคน ใครจะมาเที่ยวที่นี่มีโฮมสเตย์นะครับทุกคน ข้างนอกก็จะมีระเบียงแบบนี้นะครับทุกคน ตรงนี้ก็เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจนะ ไม่ไกลมากด้วยครับ ตรงนู้นนั่นดอยช้างผาดานนะครับทุกคน เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูนะครับปึ๊บ อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้ไปตรงนั้นนะครับ เราจะไปนาคูหานะครับผม ยังไงเราไปกันเลย ละกันนะครับ เมื่อก่อนเส้นนี้จะเป็นป่าดิบเลยนะครับ ทึบมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้เขามีการทำเขื่อนแม่แคมนะครับผม ตอนนี้ผมออกมาจากร้าน ploychompu แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางตามเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงนา คูหานะครับผม ซึ่ง น่าจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีได้นะครับ อาจจะไปเจอกันตรงหน้าทางเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ หรือว่ามีจุดไหนสวยๆ เดี๋ยวผมจะแวะถ่ายให้ดูนะครับผม งั้นเราไปกันเลยครับผม โอเค อ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานช้างผาด่านนะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามผมนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายหน้าอุทยานให้ดูนะครับที่ผมจอดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นลำน้ำแม่แคมนะครับผมทุกคน ซึ่งที่นี่สวยมากนะครับทุกคน เป็นถนนแบบนี้เลยนะครับ นี่ผมอยู่กลางถนนนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายลำน้ำแม่แคมให้ดูนะครับ แล้วก็ถ่ายตรงอุทยานให้ดูนะครับ ช่วงนี้น้ำน้อยนะทั้งที่เป็นเดือน กลางๆเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับผม แต่ก็ยังน้ำน้อยอยู่นะครับ ปีนี้ฝนตกน้อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า ตรงเนี้ย ปีก่อนนะผมมาถ่ายคือน้ำขึ้นเกือบมิดสะพานเลยนะครับ แต่ตอนนี้นี่คือ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับ คือน้ำน้อยจริงๆนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ สลับกล้องแป๊บเด้อ ปึ๊บนี่นะครับทุกคน น้ำน้อยมาก ครั้งก่อนที่ผมมาถ่ายนาคูหาน่าจะเป็นต้นเดือนสิงหานะครับ แต่ตอนนี้ก็กลางเดือนกคแล้วนะใกล้จะสิงหาแล้วนะ แต่ก็ยัง แบบนี้เลยนะครับ ลงไปเล่นสบายเลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นอุทยานนะครับ นี่นะครับ อยู่ฝั่งนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นนิ้วผมชี้ไหมอยู่แถวเนี่ย ปึ๊บ นั่นนะครับป้ายอุทยานอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมจอดรถอยู่ตรงนี้นะ มาดูน้ำฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้น่าจะเห็นชัดว่าน้ำน้อยจริงนะครับผม อึ๊บซูมเข้าไปดูแป๊บหนึ่งปึ๊บ นี่นะครับ แต่บรรยากาศสวยงามมากนะครับผม วันนี้เป็นวันที่แดดไม่เยอะด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ นั่งเล่นตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายปกกันตรงนี้นะครับ แล้วเรา จะยิงยาวไปหน้า หมู่บ้านนาคูหาเลยนะครับผม ไปเจอกันที่นู่นเลยละกันนะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายปกนี้สักภาพสองภาพก่อนนะครับผม ไปกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านนาคูหาแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะ นี่นะครับ สู่สภาพอากาศ ดูไม่เป็นใจกับผมตลอดเลยนะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ เข้าหมู่บ้านกันแล้วก็น่าจะไปที่ยูนาคาเฟ่เลยนะครับผม ซึ่งบรรยากาศตรงนั้น ผมว่าน่าจะดีนะครับ เพราะว่าไม่มีแดดด้วย ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้วนะทุกคน เราจะทัน afternoon tea ตรงนั้นนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นเลยดีกว่านะครับ ไปกัน เสียใจเลยครับทุกคน วันนี้ร้านปิดนะครับ เจ้าของเขาไม่อยู่นะครับผม เดี๋ยววันหลังผมมาใหม่นะ ขอไปดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเข้ามาดูได้นะครับผม นี่นะครับ แต่บรรยากาศร้านสวยมากนะครับทุกคน เดี๋ยววันหลังผมคงจะมาใหม่ครับตรงนี้ โอเค วันนี้ขอตัวไปก่อนมาวันไหนนะครับ
มื้อแลงวันเสาร์เจ้า
อ๋อ มาประมาณวันเสาร์นะครับผม เดี๋ยวยังไงวันเสาร์ผมมาตรงนี้ใหม่นะครับ ฝนก็จะตกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ กลายเป็นว่าไม่ได้มาหา ร้านที่เป็นเป้าหมายของเรานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดนาคูหานะครับ แต่ว่า ผมก็ยังจะอยากหาที่นั่งกิน afternoon tea ดีนะครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปร้านกาแฟตรงไหนได้อีกนะครับ เดี๋ยวยังไง ผมจะออกจากนาคูหาเลยก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูว่าข้างหน้ามีร้านอะไร เดี๋ยวเราจะได้แวะ นั่งจิบกาแฟกันนะครับ ตอนนี้ฝนไล่มาเรื่อยๆแล้วนะครับผม ผมกลัวจะออกจากที่นี่ช้าแล้วฝนไล่นะครับ เดี๋ยวไงไปเจอกันในที่ต่อไปเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะครับผม ไปกันครับ เรียบร้อยนะครับทุกคน ติดฝนจนได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่หน้าวัดนาคูหานะ ติดฝนที่ต้นโพต้นใหญ่ๆต้นนี้เลยนะครับ บรรยากาศดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน ดูข้างหลังนี่ครับ ขาวโพลนเลยนะครับ ฝนล้วนๆนะครับ คือเลนตัวเนี้ยผมไม่กันน้ำด้วยดิ ก็เลย ไม่สามารถลุยต่อไปได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เลยต้องนั่งรอแบบนี้นะ ฟังเสียงฝนไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายอินเสิร์ต วัดนาคูหาในแบบฉบับวันฝนตกนะครับผมไปดูกันนะครับ นี่นะครับน้องมาเยี่ยมเยียนนะครับผม ตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับ แต่ต้องรอให้หยุดสนิท ซะก่อนนะครับผมเพราะว่า ถ้าไม่หยุดสนิทผมคือต้องเก็บกล้องเลยนะเพราะว่าเลนส์ตัวนี้มันไม่ได้กันน้ำนะครับผม อันตรายมากนะครับ อากาศดีมากเช่นกันนะครับผมเย็นมากตอนนี้ ตรงนู้นนะครับตรงเนี้ยมันจะมีร้านกาแฟอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปแวะตรงนั้นนะครับไม่รู้ว่ามันจะเปิดอยู่หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่นู่นดีกว่านะครับถ้าไม่เปิดก็จะไปเจอกันร้านต่อไปเลยนะครับผมอาจจะออกจากนาคูหาเลยก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเริ่มสว่างแล้วนะครับ โอเคงั้นผมขอตัวเก็บของก่อนนะครับผมไปเจอกันครับ ช่วยโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านนาคูหาแล้วนะครับผม นี่นะครับเป็นบรรยากาศหลังฝนนะครับตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะทุกคน แต่มันจะเป็นตกแบบเปาะแปะเปาะแปะแล้วนะครับ แต่ผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะบรรยากาศแบบนี้มันดู หิวลิงใจดีนะมันดูชิลๆดีนะครับผม บรรยากาศร้านก็จะอยู่ ข้างลำห้วยแบบนี้เลยนะครับผม ตรงนู้นนะครับตรงนู้นเป็นหลังองค์พระนะครับตรงนู้นนะครับตรงนี้นะ มันยังขาวๆอยู่เพราะว่าฝนยังตกอยู่นะครับทุกคน นี่นะครับร้านอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับผมเดี๋ยวผมจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ บรรยากาศด้านบนชั้น2จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่นี่ก็จะมีการทำเมี่ยงทำกาแฟเลยนะครับทุกคน โอเค ก็ วันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับการมาหา afternoon tea ดื่มนะครับผม ตอนนี้ก็จะเกือบบ่าย 3 โมงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย